สองนะ
ครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ท้าวเวสสุวรรณ
ผมใหญ่กว่านี้หน่อย
ท้าวเวสสุวรรณเดี๋ยวดูวัดก่อน วัดช้างแทงกระจาดหลวงพ่อแถม
อ๋อหลวงพ่อแถมดังกำลังดังเลย
อ่าหลวงพ่อแถมวัดช้างแทงกระจาด
ยังอยู่ยังอยู่
แต่ที่น่าเสียดายเนี่ย เนี่ย ปิดตาองค์เนี้ย เนี่ยปิดตาวัดหนังนะ แต่เขาเก็บไม่ดีอ่ะ
หักหมดนะ
มันผุ
ไม่ได้ปูดเลยโดนกระแทกเป็นตะกั่วไง
อ๋ออืม
ปิดตาวัดหนังเนี่ยดูง่ายเลยนะครับ แต่เป็นเนี้ยตะกั่วโดนกระแทกบูดเบี้ยวหมดเลย
แต่ก่อนดูปู่ทวด
นางชีเอ้ย
ปู่ทวดห้าร้อย มีปากน้ำด้วย ส่องแป๊บปู่ทวดห้าร้อย เดี๋ยวผมจะเหมาหมดแผงแล้ว ดูก่อนมีอะไรบ้าง
ป่วยก่อนนะพี่ มันก็ป่วยเครือบ
พระพ่อกลวยก็จะมีเดี๋ยวแยกไว้ก่อน
ขโมย
นี่โซนสุพรรณพ่อมุ้ยพ่อกลวย หนุมานแบกแท่น ฝั่งตะกุด บางอย่างก็พระบ้านนะนะ นะ คือแท้ทั้งหมดแต่อยู่ที่ว่า นะครับคุณจะหาที่เจอไหม
มีนาฬิกาด้วยเหรอ
อ่าก็เอาเฉพาะที่คุณหาที่เจอไป
ใช่นาฬิกาเหรอ
เหรียญในหลวงเนี่ยพร้อมแถบเลย
ฮะ นาฬิกาป่ะ
ไม่ใช่เขาเขา
ตลับสีผึ้ง
อ๋อ
เขาเมฆอะพี่อะไร
พ่อปาน
เขาเมฆลำกระดาน
อ่าพ่อปานคลองด่าน เดี๋ยวผมจะคัดเนี่ยไม่คัดเลยเดี๋ยวให้แฟนเพจไปหมดเลย ให้คุณไปเข้าฮอตกันเอาแต่ขอดูปากน้ำอย่างเดียว แท้ดูง่ายด้วย นี่ปากน้ำรุ่นแรกแท้ไม่ต้องสืบนะฮะ
พ่อแดงก็ปูนไผ่ล้อมโอ้เต็ม
อืม
โอ้ดูดิฮะ
ไอ้นี่หมดเลย
เนี่ยปากน้ำรุ่นแรกแท้ไม่ต้องสืบเลยครับ เห็นปะ เนื้อปากน้ำที่หยิบมาไม่ซ้ำกันที่ไหนครับ
มันจะเป็นคุณหมด
โอ้ปากน้ำรุ่นแรกเหลือแค่นี้ครับ ก็ยังได้ใช้ผงวัดปากน้ำนะ ถ้าอันนี้เราถามรุ่นไหนเราก็ต้องตีเป็นรุ่นสองเพราะรุ่นสองกับรุ่นแรกรุ่นเดียวกัน ตะกรุดพ่อมุ้ยครับ เนี่ยเขาฝืนใช้จนจนจนล่อยอ่ะ นี่ต้องทาคืออะไรง่ายนะครับ ซื้อแพงก็ไม่อยากซื้อ แต่ถ้าซื้อถูกโอ้จะเอาไปพอกลักจะเอาไปพ่นชะแลกจะเอาไปอะไรก็ต้องทำอ่ะก็ต้องใช้อ่ะ ใครอยากใช้พุทธคุณปากน้ำรุ่นแรกมา นี่ใครอยากใช้พุทธคุณปากน้ำรุ่นแรกมา แบบนี้นี่แท้ไม่ต้องสืบครับ เอกลักษณ์เนื้อวัดปากน้ำนี่ไม่ซ้ำที่ใดฮะ เนี่ยด้วยความที่ว่าปากน้ำรุ่นแรกกับเนื้อยุ่ยหมด เขาจึงต้องทาชะแลกไงครับ อ้าว ใครอยากได้ ใครอยากได้ปากน้ำรุ่นแรกกดหนึ่งมา
นี่มีได้ดินบอก
สวัสดีครับ
ดินพี่
ชอบดินก็หลวงพ่อไอ้นี่ไง
ครับผม
แกพิมพ์ว่าคงอ่ะ
สุพรรณไง
พอแดงทุ่งคอก
ไม่ใช่
เขามุ้ยอ่ะ
ผม
ได้ครับ
ก็ต้องมุ้ยก็ดินนี้
เฮ้ยนี่มันนี่
ถ้ามีถ้ามีปั๊มเป็นพ่อแดงเลย
ไม่ใช่ ไอ้พิมพ์นี่ว่า
อะไรพ่อโน
ได้ครับติดต่อ inbox เพจเลยครับพี่
พ่อเนียมอ่ะมีสองพิมพ์อ่ะ
มันพิมพ์
inbox เพจเลยครับแอดมินจะได้ดูแลได้ครับ
เนี่ยมันจะสามารถจะเอาพิมพ์
ขอบคุณมากครับครับ
พิมพ์ห้ามันทันสมัย
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ ลูกค้าอายุแปดสิบบอกว่าต้องการสมเด็จเจ้าคุณสุพจน์
ก็จัดสิครับ
ก็อยากจะศึกษาสมเด็จโตได้ไง อ่ะนี่ง่ายๆนะเอามีพี่คันชิตโอ้โหนี่ มีกี่คน
สายสุพรรณเนี่ยพอแดงทุ่งคอกเนี่ย
นี่
สุพรรณนะ
อ้าว สมเด็จวัดปากน้ำรุ่นแรกผมประกันให้นะคุณไม่ต้องซีเรียส ได้ตัวจริงไปส่องแล้วคุณจะเข้าใจ ว่าเนี่ยมันแท้ดูง่ายแท้นับหนึ่ง
ประมูลกันไปได้
ไม่ต้องประมูลเลย
อ่า
เนี่ยไม่ต้องประมูลเลยองค์เนี้ยนะใครเอาพี่อริยาพี่อริยานี่สายตรงมาผมวัดปากน้ำเลยใครเอาผมเอาแปดพัน สามแสนกับแปดพัน ครับพี่จะยุใครเอาแปดพันพิมพ์ปิดไป
นี่น่ารักนะหน้าตา
เอาน่ารัก แปดพันนี่โอ้โหคุณเอาจะไปทาชะแลกทาทองอะไรใช้ได้หมด อ่าจะเอาไปทาทะแลกคือกล้าใช้ไง ให้ซื้อสามสี่หมื่นกล้าซื้อไหม
เนี่ย
ซื้อไปก็ไม่รู้เมื่อไหร่จะพังแต่ถ้าซื้อแปดพันนี่โอ้โหไปถึงทารักทาทองเลย
ใช่ จุ่มรักมาเลยจุ่มรักทองอย่างดีเลย
จุ่มรักทั้งองค์เลยก็กำไรใช้
ใช่เก็บให้มันไม่ร่องรอยอยู่
ใช่ครับ แปดพันนี่ถือว่านะ ปิดปู่ทวดห้าร้อยอ่ะพี่เสน่ห์ปิดปู่ทวด
ไหน
เออ ผมว่า
ไม่มีอะไรเยอะ บางครั้งเราถูกปลูกฝังให้เล่นพระสวย สวยเท่าไหร่ครับ สองแสน
สาม
สามแสน แต่พุทธคุณเท่าเดิมแปดพันผมใส่ไข่ปลาไปแล้วหมดสิทธิ์ปิด อ่า
ใช่
ต้องซื้อนี่ เกล็ดชะแลก โบราณนะเกล็ดชะแลก อ่าเกล็ดชะแลกโบราณ
อยากทาเล็บมาแลกเกอร์
นี่
จะแลกแลกเกอร์
พี่ธนทรตะกรุดบะมุ้ย
ย้อนไล่
สายพี่เลย
ใช่
อ่าเอาสองพันห้า เอาสองพันห้าสายพี่เลยตะกรุดนะผมรู้
เครื่องรางเครื่องรางชอบเลย
สุพรรณสุพรรณบ้านเขา
มุ้ยดอนไร่
อะไรจ้ะ มันนึงฉันว่า
ชะแลกมันก็เปื่อยนะหลายปี
วันนั้นเอาท่อนมันไปอ่ะมันไม่ได้
นี่ นี่ดีกว่าโอมถ่ายรูปไว้นะ ให้เจ้าโอมทารักทาทองเลยชะแลกมันไม่จ้าบ มันต้องรักไปเลยเก็บไว้ใช้เองไม่ต้องซีเรียส
เราไม่ทาข้อศอก
ทารักทาทองรักนี่มันคงทนกว่าชะแลก เอาโอมถ่ายรูปนี้ให้ก่อน สองพันห้าร้อย นะครับพี่ณัฐธรหน้าหลังข้าง ถ่ายไว้อันนี้คือก่อนที่จะ ทารักอ้าวหมดถาดอันนี้พ่อเมฆลำกระดาน
ใช่
เตรียมตัวได้หมดถาด อ่าพี่ณัฐธรอยากได้อะไรก่อนพิมพ์มาก่อนนะครับ
ตะกรุดกระขายยังพี่ใช่ไหม
อ่าอยากได้อะไรก่อนพิมพ์มาก่อน สองพันห้าร้อย บาท
เราพูดจริงๆ
ถ้าถามว่าดูจากอลูมิเนียมแล้ว
เออ
ต้นนะพี่
ยุคต้นจบจัดชัดเจน
ยุคหลังเป็นทองแดงหมดเลย กับตะกัว
โอ้ยวันนี้
อ่ะมา สมเด็จหลังดอกโบตันก็นี่ไงครับก็ของพระครูสังฆรักษ์ไง
ใช่พระกุศล
เล่นสิครับ เฮ้ยพ่อพินวัดอุบล พุทธกวัก
มาอยู่ในนี้เหรอพี่
เออเนี่ย
ก็โอ้พระ
อันโต
ดีๆก็ต้องย้ายไปอยู่ตามบ้านเขาทั่วไป
พุทธกวักหลวงพ่อพินองค์นี้เอาไปหกร้อย
โอ้มีด้วยล่ะ
แขวนพ่อพินมีกินตลอดกาลครับ หกร้อยบาท พุทธกวักพ่อพินวัดอุบล อ่าพี่เอกาปิดหกร้อยนะครับพ่อพินแขวนพ่อพินมีกินตลอดกาล อันนี้เนื้อผงน้ำมัน ป่ะงั้นเดี๋ยวผมได้พักผ่อนละ จัดชุดใหญ่แล้วก็เหมาชุดนี้หมด นี่ท้าวเวท พอแถมว่าท้างแทงกระจาด พอแถมว่าช้างแทงกระจาดนะครับประจวบคีรีขันธ์หรือเพชรบุรี
เพชร
เพชรบุรีใช่ไหมฮะ มี รอยองค์เขาตะเขา อ่าให้เจ้าโอจัดการด่วนเลยลงรักให้หน่อย อ่าโอบอกเอารักทาเลยไม่ต้องสนใจเลย นะหลังอะปิดไปเลยทาข้างเหลือหน้าไว้อย่างเดียว แม่ปากน้ำรุ่นแรก เนื้อผงในฝันของใครหลายๆคน ผมเก็บนะตะกรุดกับสมเด็จออกอ้าวที่เหลือหมดฐานนี้เลย แหมเหรียญเนี่ยอัปปาก้านิกเกิลนะไหม นี่ เหรียญในหลวงรอเก้า ประหลัดไม่มีใครปิดก็เอาไปพร้อมกันเลย
นั่นก็พ่อปูนนะพี่หลายร้อยนะ
อ่า
สักกระจาย อำเมือง
โอเค หมดตรงนี้ ไม่มีหัวใจ ไม่มีหัวใจเดี๋ยวก็เปิดแพงถ้ามีหัวใจมาก็จะถูกหน่อย เวลาผมจะเปิดเหมาคุณอยากได้พระถูกให้คุณแสดงความตื่นเต้นมา ปู่โต๊ะเอาออกแล้วใช่ไหมไม่ใช่ติดปู่โต๊ะอยู่เดี๋ยวก็สนุกอะเอาออกแล้วโอเคเรียบร้อย อ้าวหัวใจแหมติดปิดตาวัดหนังไปหนึ่งองค์
<laughs>
ที่น่าใช้นะปิดตาวัดหนังนะดูง่ายเลย อ่ะเอาตรงนี้ โอเคถ้าเจอเดี๋ยวหาให้หมดนี่เอาไปเลยครับง่ายๆรักนะจุ๊บจุ๊บ สองพันบาท
โอ้โห
สองพันบาทหมดถาดแคปหน้าจอ เอาไป สองพันบาท หนึ่งพัน ถูกไหม หนึ่งพัน นี่สองพันโอ้ยโอ้สององค์อะ
ผมเมฆก็เป็นพันแล้วพี่
เอานะเอาสองพันไป อ้าวสองพันบาทหมดถาดใครเอาพิมพ์ปิดไป เอาวันเนี้ย เนี่ยถ้าถามว่าสองพันเนี่ยได้อะไรบ้างเนี่ย
ปูนี่คงพี่กระจาย
นี่ก็สองพันแล้ว
ใช่
ให้หมดนี่เลยยังมีพ่อกลวยอีกนะ
พ่อกลวยเนี่ยอันนี้ก็พ่อกลวยพี่ โคตรคุ้มอ่ะ
เนี่ยหมดเนี่ยสองพัน พี่สุรพงศ์พี่สุรพงศ์ไม่ได้ ต้องพิมพ์ปิดแล้วตามด้วยสองพัน
เนี่ยพี่ยอดชายนพ
พี่ยอดชายนพเก้า เห็นไหมฮะต้องพิมพ์ปิดแล้วตามด้วยสองพันใช
ให้ให้พี่ยอดชายนะ อันนี้พ่อกลวยก็เสกนี่ก็พ่อกลวยเนี่ยพ่อแดงทุ่งคอก
่ ใช่พิมพ์ปิดแล้วตามด้วยสองพันโอ้มีนางพญาพ่อแดงทุ่งคอกด้วย
ไปนะ ใช่ เนี่ยพ่อแดงทั้งคู่เลยเนี่ย
เอานะผมอยากให้เอาไป จบ
โอ้โหมีพ่อจงด้วย ตามนั้น